โอ้ยนา
เอ้ยมากินข้าวเด้อ ข้าวให้กินแล้ว แกงแกงให้
สม
เด้อ
ปรารถนาที่เจ้าอยากได้เด้อพ่อเด้อ
สมบัติสมปรารถนาที่เจ้าอยากได้ละ
มันเจ้ามารับเอาทุกอย่างคือพ่อ
ลูกเต้าลูกหลานทั้งหลานกายเลยมารับ
อันนี้เพิ่นยังว่า
มีแต่ความสุข มีแต่แนวดีๆ
นิติตังจาตุโลปานังกตัญญูกตเวทิตา
สาธุสาธุ
ยกเป็นพระสิทธิอ้างฟังคำสอนดอกน้ำแน่ เพิ่นว่าคุณพ่อแม่มันหักหนักเกินฟ้า แนวเท่าหากบ่มี ยกเอาพุ่มแผ่นพื้นปัตตภีต่างกระดาษ ยกเอามหาสมุทรสุดลึกล้ำมาเป็นน้ำหมึกเขียน
เออเราน้ำเขาเราน้ำ
ยกเอาภูเขาฟ้าเป็นปากกาเขียนขีดเฮาควรจำจือไว
เด้ออยู่ไสใดจังใดก็ให้เจ้ามาเอาบุญให้เจ้า
้ บ่ลืมได้ดอกส่วนคุณ
พ่อเด้อลูกเต้ามาสิ
มิฉะนั้นพวกบักลาอีลาสุรุ่นหน่อยใหญ่ชายหญิง
ร่วมใจกัน มาหาข้าวให้เจ้าเด้อพ่อเอ้ยให้ผ่าน
เฮาควรหลิงแทนคุณพ่อแม่คุณกองเลี้ยง
ก็ยัง
อัดให้แน่
อย่าขึ้นเสียงเถียงคาน
อัดให้แน่
อย่าจ้าขานปอยดา เด้อนางเด้อ ยกเอาคุณขึ้นมาเหนือฟ้า เหนือเกศาเกศเก่าถูกแหลงเศร้าอยู่ประจำ เฮาบ่ควรล่วงล้ำให้น้ำมีดคำสอน อย่าเป็นหอนสอนกวน อย่าเป็นคมสอนทา อย่าเป็นป่าสอนน้ำ อย่าเป็นน้ำสอนบง เด้อคำเด้อ ยามเป็นดับทีบลง จงทำบุญอุทิศให้คำสอนเจ้า จังแม่นดีคำสอนเจ้า จังแม่นดีจะลันเด้อ น้อง อันนี้เพิ่นยังว่าความเกิดตายเวียนว่ายกลายเป็นดินเนื้อเป็นเท่านี่เนาะคนเฮาทุกทวนนาหาทางลงหากบ่มี ตายอีหลีบ่แม่นตายเล่นเล่นเค้นพวกหมู่ละครหนังซายังเขาแสดงเฮ็ดให้ทรงจะเป็นเรื่อง เพียงแต่เป็นบทเล่นบทเที่ยวท้องตามหน้าที่แม่เอ๋ยนี่แม่นตายอีหลีแสดงเอากะบ่ได้ตายแล้วหากบ่เห็น ยกตัวอย่างอาทิเช่นคือคุณพ่อผู้ตายไป ไผกะเฮหวนคิดว่าอยากเห็นเจอพ่อ คำแรง รอคอยทาง คำแรงรอคอยทาคำแรงมาได้นอนจม มาอยากเห็นแท้ละนอมาอยากเห็นแท้ละนอรอได้กะสำรอ มาเห็นบ่แล้วพ่อโอนอวางเว้นกรรม พ่ออยากหาทางพบซ้ำงมเข็มอยู่ในน้ำ พ่อนางเอ๋ย บ่เห็นตัวบ่เห็นหน้า
ครับครับครับ
บ่ เห็นหูเห็นตา
ครับครับครับ
เหลือไว้ แต่ลูกไว้ พ่อนางเอ๋ย บ่เห็นโตบ่เห็นหน้า บ่เห็นแขนเห็นขาเหลือไว้ตั้งแต่ซื้อพ่อใบเอ๋ย มาไกลกันแท้ละนอมาไกลกันแท้ละนอ ยามจบที่ภาคบ่เห็น สาธุ สาธุเด้อ
เออเอาว่างพระเขาซะบัดนี้เออ สาธุแล้วว่างพระเขาซะ
สาธุเด้อเทพทรไทยผู้หูทิพตาใส คันได้ยินนางจากกาวอนวานเอิญ ให้ไปเตือนไปเอิญดวงวิญญาณมาให้แน่ คือวิญญาณคุณพ่อใบ
สีหลาดเล่า
สีลาดเล่า แม่นสิอยู่ฟ้าแหล่แหล่แก่กำดอกไฟใด อยู่ทิศเหนืออยู่ทิศใต้แก้มให้นาสวน ขอเชิญชวนมารับส่วนบุญนอกของเจ้า มาหอดทงเจ้าอย่าฆ่าขาลา มาหอดป่าหิมพานต์อย่าคาเก็บมาทีพวง พ่อใบเอ๋ยมาหอดสวนกล้วยไม่ขนุนมีดอกม่วงมัน เสียงหมาเฮาพ่อยายานให้พ่อผ่านมาเลย ขอเชิญตูมารับส่วนบุญน้อของเจ้า ขั้นบ้านเพิ่นว่าเอิญเจ้าอย่าแวให้เสียการเด้อพ่อเด้อ ขั้นบ้านเพิ่นบ่วานเจ้าอย่าแวให้เสียเที่ยว ญาติพี่น้องตรงเกี่ยวไผก็ตั้งหน้าต่อ รอแต่เจ้าเท่านั้นอันใดได้กะทอดหา ให้พ่อมาเอาผ้าพร้อมทำทั้งกันหลอน มีทั้งหมอนขีดไม้เครื่องทรงของใส่ มีประตูปัจจัยพร้อมยอมสละเกียงมินลินพ่อเอ๋ยกินข้าวแลงอิ่มแล้วตนเจ้าอย่าด่วนหนี เส ร็จพิธีเรียบร้อยให้มาเบิ่งแนวงาน มารับศีลนำกันมื้ออื่นเด้อตอนเช้า ลูกของเจ้า
ลูกเขาว่าเขาไปวัดนั่นนี่
ลูกเขยเจ้า
เรื่องมาก
ญาติพี่น้องของเจ้า สิทานของทานเขาเก็บอัฐิบรรจุธาตุศาสตร์นี้มีสำนี ขอเชิญเจ้า ให้เต้ามาขอเชิญเจ้า ให้ด่วนมาพ่อใบสีลาดเล่าเอ้ย น้อง สาธุเด้อคุณพ่อใบสีลาดเล่า นะคะดวงวิญญาณขณะนี้อยู่ไสอยู่หมองใด ขอ แม่นางน้อยธรณีเทวบุตรดาเทพ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเนาะค่ะเปิดทางให้คุณพ่อใบเพิ่นมารับเอากองบุญกองกุศลที่ลูกหลานสร้างหามื้อนี้วันนี้เนาะค่ะมื้ออื่นก็สิได้ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมา ให้ศีลให้พร มาถวายกองบุญเพื่อสิ ให้อีพ่อเล่ารับเอาไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าในเมืองแม่นพุ่นเด้อพ่อเอ้ยรับบุญแล้วก็ให้ไป หมองสวรรค์ชั้นฟ้าวัดดาวดึงส์พุ่นละผู้ลูกหลานอยู่ทางพี่ผู้ทำบุญหาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยให้สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนทำมาค้าขึ้นอยู่ดีมีแห้งรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกเด้อสาธุ
สาธุ
เอาผ้าเข่าไปหาอยู่ทางเดินเด้อค่ะ แล้วทางหมอลำก็สิได้อวยพรให้เจ้าภาพนำเนาะค่ะแล้วแล้วค่ะเอิ้นคุณพ่อเพิ่นมาเพิ่นก็มาแล้ว
ทั้งพี่ก็ได้ทั้งพี่ได้บอที่นี่ก็ได้นะที่นี่ก็ที่นี่ก็ได้
จ้า
ไปตรงศาสตร์พูละเอาศาสตร์ได้ปูให้เขายกไป
เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นสิมากินข้าว
เออ
ค่ะ มาแล้วแล้วคุณพ่อทากินน้ำลูกน้ำหลานค่ะมื้ออื่นเพิ่นก็สิได้มา
ไปก็นั่งยกไป
รับเอากองบุญกองกฐินเนาะค่ะ มหากฐินอย่างใหญ่หลวงนะคะบ่อืดบ่อยากแนว ผลหมากรากไม้มีสุขูสุคนมีสุขูสุแนวเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่ามา หมอนสาดเสื้อองค์กฐินค่ะ ผ้าไตรจีวรพร้อมเบิดสุแนวบวช อีกองค์หนึ่งแม่นบ่ค่ะ ค่ะ ก็สิขออวยพรให้พี่น้องเนาะค่ะ โอ้ย ฉันสิอวยพรให้ศรัทธาไทยน้อยใหญ่ สิแถมพรส่ง ให้บ่ไหลเว้นดอกหางหนี สุขอยู่ในโลกนี้ให้เป็นส่วนของศรัทธา อายุยืนยาวนาน ให้เพิ่มบุญเรื่องเรื่อย อายุยืนยาวมันพันปียังบ่ล่วง ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ให้ห่างหนี นับแต่ในมื้อนี้ให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์ก็อย่ามีมาต้อง แก่นเจ้าเน่าในห้องให้เงินทองให้ไหลหลั่ง ให้ได้นอนนับตัง ให้ได้นอนนับแบง เงินแสนล้านให้หลั่งโฮม เดินทางใต้ให้มีผู้กูนา เดินทางเหนือให้มีผู้ซอยอยู่ เจ้าทำบุญไปแล้วแนวใดอย่าได้จมเด้อพ่อเด้อ บุญสิได้แก่เจ้าผู้ท่านสั่งเฮ็ดบุญ บุญเฮ็ดในมือนี้ได้ส่งต่อไปเมืองแม่น แสนสิสุขสำบายเจ้าเฮ็ดบุญในวันนี้ สาธุเด้อลุงป้าเอาอาสถาทาน ได้จัดงานฝากไว้พลาได้ดอกสู่คน ขอให้สุขลื่นล้นเมืองคนอย่าอึดอยาก เงินทองไหลหลังเข้าดอกคือน้ำแม่นาที ให้สุขีเด้อท่านสภาทานถ่ายทอด ตลอดแจกข้าวน้ำทานให้ดอกไฟสูง ให้ดำรงถือมั่นในการทานจงสืบต่อ เด้อคุณแม่ เด้อคุณพ่อ พร้อมทั้งญาติพี่น้อง ผู้มาร่วม แม่น
ไปสั่งงาน
หัวบุญ
แกะรอสั่งงาน
ศรัทธา เอ่ย
แม่ให้หนูเดินไปสั่งผักครัวก่อนก็ได้
เจริญเด้อ โอ้ยละนาง สาธุเด้อคุณพ่อผู้เป็นเจ้าภาพ คุณแม่ผู้เป็นเจ้าภาพ พร้อมทั้งญาติพี่น้องสุผู้สุคน เป็นเจ้าภาพนำกันเนาะค่ะ พร้อมพี่น้องบ้านเฮาค่ะ พร้อมถึงหมอลำมาร่วมบุญร่วมงานก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยเนาะค่ะ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ได้ทำบุญทำทานไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง จังใดก็ให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดอันใดคิดอันใดหวังอันใดก็ขอให้ได้สมดังมโนคิดเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เพิ่น คิดทองให้ได้ทอง คิดทองก็ให้ไหลมา คิดเงินก็ให้ไหลนอง คิดทองไหลมาเด้อพี่น้อง ให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ตลอดปีตลอดไปเด้อ พร้อมกับย่าไอ นายกสุรสิทธิ์ของเฮานี่ก็มาเป็นเจ้าภาพอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ โน้ตบุ๊กเพิ่นมา ให้หมอลำได้ลำใส่พอดีขอบคุณเครื่องเสียงเนาะค่ะขอบคุณแม่ครัวขอบคุณหาข้าวหาน้ำมาสู่ หมอลำกินเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแนวกินก็มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ค่ะให้เอาบุญให้ดังสมดังตั้งใจเด้อพี่น้อง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสาธุ
ฟังลูกฟังกลาง ต้นไม้ ฟังกลางเล่น